เดิมทีก่อนหน้านี้ครับ GWM POER SAHAR นั้นมาในรูปแบบของเทคโนโลยีพลังขับเคลื่อนซึ่งเป็นไฮบริดนะครับแต่ในครั้งนี้ขุมพลังที่เอามาประจำการในรถคันนี้เป็นขุมพลังในรูปแบบของดีเซลเทอร์โบ ในเรื่องของ facelift ด้านหน้าตัวโคมไฟและตัวหน้ากระจังมีการรมดำเข้าไปล้อนะครับทำเป็นสีดำเช่นเดียวกันดุดันเลยฮะฝาท้ายจะเปิดได้รูปแบบเดียวนะครับแล้วก็เป็นฝาเต็มบาน ประตูนั้นโอบตัว body ตัวโครงสร้างมาถึงด้านหลังนี่แหละเป็นจุดที่ทำให้เขาลดเสียงรบกวนลงไป ทั้งเบาะรองนั่งทั้งพนักพิงของเบาะนั่งแถว2ปรับได้กรณีในการเดินทางไกลนะครับ สรีระเราได้ผ่อนคลายมากขึ้นระบบช่วงล่างของเขาครับข้างหน้า double wishbone แล้วก็ข้างหลังที่เป็นแหนบแผ่นเนี่ยมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงมีการ develop ขึ้นมา นอกจากเรื่องของค่า K สปริงครับ แหนบแผ่นตรงนี้นะฮะใช้ตับแหนบเท่าเดิมแต่ว่าตัวของเหล็กเขาจะมีการ soft กว่าเดิมรองรับการกระแทกได้ดีกว่าเดิม ท่านผู้ชมครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับมาอยู่ท่ามกลางป่าเขาละนาวภัย GWM เขามา camping นะฮะในส่วนของรถรุ่นใหม่นี่เลยฮะ GWM POER SAHAR ซึ่งมากับขุมพลังใหม่ในเรื่องของดีเซล 2.4 เทอร์โบขุมพลังตัวนี้เราเคยสัมผัสมาแล้วในแท้ง 300 ในแท้ง 500 แล้ววันนี้ฮะมาอยู่ในกระบะ ที่เป็น product champion ของ GWM เขานะครับ เรื่องราวการทดสอบสมรรถนะ ของ GWM POER SAHAR เป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวฟีเจอร์ต่างๆที่มาใช้งานกับสภาพทางทุรกันดารกับสภาพป่าเขาแบบนี้จะมีอะไรสำหรับฟีเจอร์ในการช่วยลุย เรื่องราวทั้งหมดครับทดสอบสมรรถนะทั้งทางเรียบและทางลุยกับ GWM POER SAHAR Diesel พร้อมให้รับชมจากนี้เป็นต้นไปครับ ก่อนเข้าสู่เรื่องราวการเดินทางครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า GWM POER SAHAR Diesel นั้นนะฮะ มีการปรับปรุงอะไรบ้างเดิมทีก่อนหน้านี้ครับ GWM POER SAHAR นั้นมาในรูปแบบของเทคโนโลยีพลังขับเคลื่อนซึ่งเป็นไฮบริดนะครับแต่ในครั้งนี้ขุมพลังที่เอามาประจำการในรถคันนี้ถูกหยิบยกมาจากแท้ง 300 ถูกหยิบยกมาจากแท้ง 500 ซึ่งเป็นขุมพลังในรูปแบบของดีเซลเทอร์โบและดีเซลตัวนี้ครับ ในวาระที่อยู่ในประเทศจีนถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่โด่งดังมากและตัวรถเอง GWM POER SAHAR นั้นนะฮะ เขาบอกว่า Market Share ในกลุ่มกระบะ ที่แผ่นดินใหญ่ ครองอันดับหนึ่งมาเป็นระยะเวลาหลายปีติดต่อกัน ด้วยความโดดเด่นจากเรื่องของสมรรถนะต่างๆที่เรากำลังจะกล่าวถึง ในครั้งนี้ GWM POER SAHAR ตัวของดีเซลนั้นมีการปรับปรุงเพิ่มเติมจากไฮบริด หลายส่วนอยู่เหมือนกันครับ 1. ในเรื่องของ facelift ด้านหน้า ตัวโคมไฟและตัวหน้ากระจังมีการรมดำเข้าไปในตัวของโคมทำให้ดูสปอร์ตให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้น ล้อนะครับทำเป็นสีดำเช่นเดียวกันดุดันเลยฮะแล้วก็ขนาดเนี่ยเป็นขนาดเดิมนะครับแต่ว่าลวดลายปรับเปลี่ยนออกไป ตัวของบันไดข้างเพื่อความอเนกประสงค์ในการขึ้นลงรถติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อย ตัวรถครับถือว่าได้เปรียบคู่แข่ง dimension ของรถนั้นมิติความยาวมิติความสูงมิติความกว้าง มากกว่าคู่แข่งร่วมๆ10 เซนติเมตรเลยทีเดียว ในส่วนของ dimension ที่มันมีความยาวที่มันมีความกว้างที่มันมีความสูงเพิ่มขึ้นมานั้นครับการออกแบบนั้นเขาลงไป detail ตรงที่ว่าในส่วนของเสา C หรือตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหลัง ความยาวที่มี เป็นทุนเดิมนั้นนะฮะเขาได้มาออกแบบใหม่ในส่วนของชิ้นงานเสา C กระบะทั่วๆไปนะครับเสา C ต้นนี้จะมีคานที่เอามารับแล้วก็ตัวประตูจะแยกจากคานนั้นออกไป ซึ่งในเรื่องของเสียงที่เกิดขึ้นจากการใช้งานนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญจะทำให้เสียงต่างๆเหล่านั้น เงียบลงส่วนที่ได้ความยาวตัวรถเพิ่มเข้ามานั้น เบาะนั่งแถว2ในตำแหน่งของผู้โดยสารกว้างขึ้นนะครับเดี๋ยวผมไปไล่ดูว่ากว้างยังไงมุมมองด้านท้ายรถครับคล้ายคลึงกับตัวของไฮบริด แต่การปรับปรุงที่เปลี่ยนแปลงมาใหม่ในครั้งนี้ ฝากระโปรงท้ายจากในรุ่นไฮบริด เปิดได้ 2 รูปแบบ ทั้งตัวฝาเต็มบานนะครับหรือจะแยกเปิดเป็น2ส่วนก็ทำได้แต่พอมาอยู่ในรุ่นที่เป็น ขุมพลังดีเซล ฝาท้ายจะเปิดได้รูปแบบเดียวนะครับแล้วก็เป็นฝาเต็มบาน จุดเปิดตรงกลางนี้เลย โลโก้ของเขาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมฝาท้าย พร้อม ฝาท้ายน้ำหนักเบานะฮะ ทำให้ช่วยในการเปิดปิดได้สะดวกผู้หญิงเนี่ยสบายเลยเพราะน้ำหนักมันไม่เยอะ ท่านผู้ชมเสาต้นนี้แหละ เป็นที่มาของนวัตกรรมล่าสุดจาก Great Wall Motor นะครับ เดิมทีที่ผมบอกว่าแยกส่วน การออกแบบระหว่างประตูกับเสา C แต่ในครั้งนี้ตัวของประตูครับเขาเพิ่มดีไซน์ มาให้ ประตูนั้นโอบ ตัว body ตัวโครงสร้างมาถึงด้านหลังเห็นไหมฮะ นี่แหละเป็นจุดที่ทำให้เขาลดเสียงรบกวนลงไปและอีกอย่างหนึ่ง ในกรณีที่ มิติตัวรถมันยาวนะฮะ พื้นที่ของห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ย มันใหญ่ขึ้น เบาะนั่งมีการเปลี่ยนรูปแบบการเย็บลวดลายแล้วก็เดินตะเข็บใหม่นะครับของเบาะนั่งแถวที่ 1 และแถวที่ 2 ในทุกรุ่น เพื่อให้มีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนเบาะผู้โดยสารแถวที่ 1 ของรุ่น Two Wheel Drive Pro รุ่นเริ่มต้นนะจากปรับ4ทิศทางแบบธรรมดาตอนนี้ปรับเป็นไฟฟ้าครับแล้วก็เพิ่มกล่องเก็บสัมภาระใต้เบาะแล้วก็ระบบเตือนการคาดเข็มขัดในเบาะแถวที่ 2 ของทุกรุ่นครับ ตัวเบาะนั่ง ส่วนของพนักรองนั่งก่อนนะฮะ เลื่อนเข้าออกได้ และพนักพิง ปรับได้ถึง 33 องศาเลย เพราะฉะนั้นสรีระร่างกายต่างๆในกรณีเดินทางไกลครับมันจะช่วยผ่อนคลายจะช่วยลดความเมื่อยล้าในการเดินทางได้เป็นอย่างดี ผู้โดยสาร happy แน่นอนครับ เอาคุณผู้ชมครับเข้าสู่การทดลองขับ POER SAHAR มีการปรับปรุงใหม่นะเดิมทีที่เราสัมผัสในตัวของ HEV หรือตัวไฮบริดนะครับที่เป็นขุมพลังคนละแบบกัน ในครั้งนี้ดีเซลที่เคยประจำการอยู่ในแท้ง300อยู่ในแท้ง500มาประจำการอยู่ใน POER ครับอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับตัว POER เนี่ย ที่จีนเขาถือว่าเป็น Product Champion ของ Great Wall Motor เขานะอันดับหนึ่งในเรื่องยอดขายที่ ติดตัวของเขามาจากจีนนั้นเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้ได้เลยครับว่าการที่เขาเข้าสู่ผู้บริโภคตรงในกลุ่มของจีนนะพอมาอยู่ที่ไทยแล้วก็น่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันนะ ตัวดีเซลตัวนี้เงียบครับเป็นที่ประจักษ์แล้วเราทดสอบทั้งตัวแท้ง500แท้ง300มาแล้วนะครับแต่พอมาอยู่ใน body ของรถกระบะนะ body คันนี้นะครับนอกจากความแข็งแกร่งของตัวโครงสร้างตัวถังนะฮะ พิเศษไปกว่านั้นในด้านความปลอดภัยเขามีเสริมเหล็กกันกระแทกประตูทั้ง4บาน แล้วก็พิเศษถือว่าเป็นการออกแบบใหม่ของรถกระบะก็ว่าได้นะฮะเสา ในส่วนของเสาซีบริเวณประตูผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยอดีต เดิมทีกระบะเนี่ยเขาจะมีตัวเสาที่เป็นโครงสร้างหลักอยู่นะฮะไม่มีการใช้ การดีไซน์ของประตูเนี่ยเพื่อไป เสริมไปรับแรงไป ลดในเรื่องของเสียงลมเสียงปะทะต่างๆวันนี้ Great Wall Motor นั้นนะฮะเอาเทคโนโลยีการออกแบบในเรื่องของเสาซีใหม่ ลดเรื่องของเสียงรบกวนได้แน่นอนนะครับนอกจากตัวดีเซลที่เงียบกริบแล้วนะครับตรงเนี้ยเขามาประยุกต์มาดีไซน์มาออกแบบใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เงียบจริงๆ แล้วตรงนี้ครับถือว่าเป็นทีเด็ด ทีเด็ดตรงที่ว่ามิติตัวรถเนี่ยนะ GWM POER SAHAR เนี่ยได้เปรียบ ใน segment เนี้ยเขายาวที่สุดแล้วครับยาวกว่าคู่แข่ง กว้างกว่าคู่แข่ง สูงกว่าคู่แข่งทุกมิติเลย มิติละเกือบ10 เซนด้วยกัน ซึ่งมันจะส่งผลถึงตัว ผู้โดยสารแถว2นะฮะ ในกรณีของเบาะนั่งเนี่ยเดิมที เบาะนั่งแถว2ของรถกระบะ จะถูก fix อยู่กับที่นะฮะปรับพนักพิงได้เพียงเล็กน้อย ไม่ถึง20องศา ในครั้งนี้ เนื่องจากความยาวตัวรถที่มันได้เพิ่มเข้ามาครับ ทั้งเบาะรองนั่งทั้งพนักพิงของเบาะนั่งแถว2ปรับได้พนักพิงเนี่ยปรับได้ถึง33องศาเลยเพราะฉะนั้นกรณีในการเดินทางไกลนะครับ สรีระเราได้ผ่อนคลายมากขึ้นมากกว่าการนั่งหลังตรงๆเดิมทีที่เคยปฏิบัติกันมานะครับตรงนี้ก็จะช่วยผ่อนคลายลงไป แล้วก็ที่สัมผัสมานะฮะเราจะมี part ทั้งในส่วนของทางดำบนถนนหลวงแล้วก็อาจจะไปลุยทางฝุ่นทางทุรกันดารกันบ้างเล็กน้อยเพื่อพิสูจน์สมรรถนะของเขานะมาลองในเรื่องของถนนดำนะครับ ช่วงล่างถือว่าดีเลยล่ะ แหนบแผ่นเดิมทีนะฮะที่อยู่ในตัว POER SAHAR ตัว Hybrid เนี่ยตัว HEV เนี่ย เขาบอกว่าตัวแหนบตรงนี้นะครับ ให้ความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ขนาดแผ่นของแหนบเนี่ยเท่าเดิมนะแต่ในเรื่องของเหล็ก ในเรื่องของการรับแรงสั่นสะเทือนนะฮะทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ในเรื่องของช่วงล่างด้านหน้า Double Wishbone ครับเป็นในเรื่องของช่วงล่างอิสระซึ่ง เขาปรับจูนมาเนี่ยสำหรับการใช้งานนะไม่ได้เน้นบรรทุกมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าบรรทุกมาก feeling ของช่วงล่างที่สะท้อนมาถึงผู้ขับขี่ จะออกกระด้างออกแข็งกว่านี้สำหรับในการรองรับการบรรทุกนะครับแต่ตรงนี้ set up มาสำหรับตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานนะไม่ได้เน้นมาทำบรรทุกสักอย่างเดียวอาจจะไปในส่วนของ ตอบโจทย์ เรื่องของกิจกรรมต่างๆที่คุณปฏิบัติเช่นแคมปิ้งเช่นเดินทางไกลเช่น ในกรณีของการใช้รถเนี่ย เป็นต้นทางของตัวการปล่อยไฟก็ได้ รถคันนี้นะฮะนั่งทำงานในรถได้มีการปล่อยกระแสตัวจุดปล่อยเนี่ย12 โวลต์และ220 โวลต์เอาเข้ามาไว้ในตัวรถ คุณมีแท็บเล็ตคุณมาต่อชาร์จได้สมาร์ทโฟนมาเสียบไฟชาร์จได้ตรงนี้ที่ถือว่าเป็น จุดต่างนะครับ เดิมทีพวก power outlet ต่างๆนานาที่เราเคยสัมผัสในกระบะ หลายๆค่ายเอาไว้นอกกระบะเนาะเพราะว่าในการเชื่อมต่อ ใช้รถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในครั้งนี้เกรทวอลเขาย้ายมาไว้ข้างในนะฮะเรื่องช่วงล่างโอเคเรื่องเสียง เงียบเลยล่ะย้อนความไปนิดนึงในเรื่องของเสา C นะครับก็จะเป็นต้นเหตุที่ว่าเสียงลมต่างๆเนี่ยจะไม่เข้ามาในห้องโดยสารแล้วก็ซีลเสียงเก็บ ในเรื่องของ ห้องเครื่อง ได้เงียบมาก ซึ่งเครื่องยนต์เนี่ยเขาเงียบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับเราเคยสัมผัสอย่างที่บอกทั้งแท้ง300แท้ง500มาแล้วนะพอมาอยู่ในตัวของ POER SAHAR โอเคเลยปรับปรุง เรื่องของโครงสร้างเรื่องของตัว Feeling การขับขี่ต่างๆ เบรกดีนะฮะ น้ำหนักเบรกเนี่ยใช้ได้เรื่องของช่วงล่าง matching กันดี แล้วก็ตัวของอัตราเร่ง ไว้สภาพทางว่างๆโล่งๆ เดี๋ยวผมลองดูเพราะว่าข้อมูลนะฮะยังไม่ได้มีเปรียบเทียบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอัตราสิ้นเปลืองครับที่ set up ไว้ในรถคันนี้เนี่ยนะตาม Eco Sticker นะครับรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้ออยู่ประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตร ในขณะที่ 4 wheel drive หรือขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ยลดหลั่นลงมาประมาณ 1 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ 13 กิโลลิตรโดยประมาณนะครับซึ่งเป็นตัวเลขอัตราสิ้นเปลือง ตัวเลขนี้ถามว่า ได้เปรียบคู่แข่งในตลาดไหมใกล้เคียงครับอยู่ใน range ตัวเลขประมาณนี้อยู่แล้วนะแต่ในเรื่องของการขับขี่เขาจะมีความที่ ใช้งานได้นุ่มนวลนะ ตัวเกียร์ อัตโนมัติ 9 จังหวะเนี่ย ทำงานได้ราบลื่นเลยนะครับ Paddle Shift ที่พวงมาลัยก็เพิ่มการขับขี่ที่สนุกสนานยิ่งขึ้นนะฮะนอกจากนี้คุณผู้ชมครับในเรื่องความปลอดภัย มาแน่นเอียดเลย 26 ระบบนะฮะติดตั้งไว้ในรถ ตัวของ GWM POER SAHAR 26 ระบบที่ว่าในส่วนของ ADAS เนี่ย เป็น ADAS Level 2 ด้วย ที่มีการ develop มีการพัฒนานะครับเพิ่มเติมในเรื่องการทำงานที่ให้ความนุ่มนวลให้ความ smooth ในการใช้งาน ในตัวรถที่เป็นรุ่นท็อป 4 wheel drive นะฮะ ระบบกล้อง 360 เนี่ยติดตั้งมาอยู่ละ รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อก็มีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขับเคลื่อน 4 ล้อ เขาจะมีการใช้งานของผมเรียกง่ายๆว่าเป็น off road mode แล้วกันนะ การทำงานของภาพนอกจาก 360 นอกจากรอบๆทิศทางแล้วเนี่ยนะครับ ใต้ท้องรถยังมีการเก็บภาพมาแสดงให้ที่หน้าจอกลางตรงนี้ 14.6 นิ้วใหญ่เป้งเลย แล้วก็ภาพค่อนข้างจะคมชัดด้วย ในกรณีที่เราลุยทางทุรกันดารทางที่มันสมบุกสมบัน จะได้เห็นได้ครับว่าสภาพทางนั้นนะเป็นยังไง ไม่ต้อง ใช้เพื่อนให้ลงไปดูลายข้างล่าง ใช้กล้องตรงนี้แทนตาในการมองก็สบายๆครับสำหรับในเรื่องเส้นทางลุยเดี๋ยวเราจะไปลุยกันด้วยเดี๋ยวไปลองดูฟีเจอร์ตรงนั้นว่า เวลาใช้งานจริง ๆ แล้วเนี่ยนะฮะเป็นยังไง นอกจากนี้ ในส่วนของตัวขับเคลื่อน4ล้อที่เป็นรุ่นท็อปนะครับ อาวุธลับมีมาให้นะในแท้งเนี่ยเขาจะมี differential lock ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่พอมาอยู่ใน GWM POER SAHAR Differential Lock ไฟฟ้าตรงนี้อยู่ด้านหลังเพียงอย่างเดียวนะฮะซึ่งเป็นอาวุธลับในการช่วยลุยนะโหมดการขับขี่เราปรับในรูปแบบไฟฟ้าเลยนะครับ บิดตรงตัวของโหมดการใช้งานเนี่ยบริเวณใต้คันเกียร์เนี่ยนะฮะก็ใช้งานได้ขับเคลื่อน2ล้อขับเคลื่อน4ล้อ high ขับเคลื่อน4ล้อ low นะฮะมีสวิตช์แยกการใช้งานของตัว differential lock มาให้ต่างหากนะครับตรงนี้ครับเดี๋ยวไปกันต่อนะฮะสภาพทางข้างหน้าเราจะไปลองลุยกัน ไปดูซิว่าการซับแรงสั่นสะเทือนต่างๆ หรือสมรรถนะในการลุยของ GWM POER SAHAR เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ปลายทางคลองมะเดื่อครับไปเล่นน้ำกัน ในสถานการณ์ลุยแบบนี้นะฮะ GWM POER SAHAR นั้นมี การใช้งานที่ถือว่าอยู่ในสภาพเส้นทางแบบนี้ลงตัวเพราะว่าอะไรระบบช่วงล่างของเขาครับข้างหน้า double wishbone แล้วก็ข้างหลังที่เป็นแหนบแผ่นเนี่ยมีการปรับปรุงมีการ เปลี่ยนแปลงมีการ develop ขึ้นมา นอกจากเรื่องของค่า K สปริงครับ แหนบแผ่นตรงนี้นะฮะใช้ตับแหนบเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าตัวของเหล็กเนี่ยเขาจะมีการ soft กว่าเดิมรองรับการกระแทกได้ดีกว่าเดิมกระเดียดออกไปทาง รถที่ใช้งานมากกว่ารถที่ใช้บรรทุกนะฮะเพราะว่าอะไรครับการเดินทางแบบนี้นะฮะถ้าเป็นช่วงล่างที่เป็นในกรณีของใช้บรรทุกเชิงพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ย คุณจะสังเกตเห็นเลย สภาพทางที่มันเป็นหลุมบ่อแบบนี้นะฮะ พวงมาลัยเนี่ยมันจะขึ้นมาก่อนอันดับแรกมันจะสั่นสะเทือนได้เลยแต่นี่อย่างที่เห็นนะครับซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีมาก แล้วในกรณีทางลุย สำหรับ สภาพทางที่เป็นออฟโรดแน่นอนการปรับระบบ ขับเคลื่อนนะฮะจาก2ล้อเป็น4ล้อ high หรือ4ล้อ low เนี่ยเราใช้รูปแบบของ การปรับมือหมุนการสั่งงานด้วยไฟฟ้านะฮะ พ่วงเข้ามาในเรื่องของอาวุธลับซึ่งวันนี้เราคงไม่ได้ใช้ในทางลุยสักเท่าไหร่นะฮะกับตัวของ Differential Lock สภาพทางต้องโหดต้องสาหัสกว่านี้ถึงจะใช้นะครับวันนี้ไม่ได้ใช้แต่ที่แน่นอนที่จะได้ใช้อีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องของตัวกล้องมองภาพนะฮะที่ว่านอกจาก360 310องศาที่เป็นการประมวลผลของภาพต่างๆรอบๆคันนะ คันนี้พิเศษกว่านั้นใต้ท้องรถก็มีการเก็บภาพเข้ามาให้เห็นอย่างจอ 14.6 นิ้วตรงนี้เช่นเดียวกันเราสามารถวิเคราะห์สภาพเส้นทางได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ Navigator หรือ ผู้โดยสารที่อยู่ข้างๆลงไปดูสภาพทางลงไปดูลายก่อนว่าเป็นยังไงนะฮะ นอกจากนี้ ในเรื่องของการลุย รถที่มีมุมไต่มุมจาก องศาดีๆหน้าสั้นหลังสั้นเนี่ยมันจะทำให้การลุย ได้ดี เนื่องจากว่าความบอบช้ำที่เกิดจากสภาพพื้นที่ มันก็จะลดการกระทำลงกับตัวของรถนะฮะคันนี้มุมไต่อยู่ที่ 27.5 องศาแล้วก็มุมจากอยู่ที่ 23.5 องศาตรงนี้เนี่ยมันทำให้หลบเลี่ยงอุปสรรคต่างๆไปได้พอสมควรเลยนะเพราะฉะนั้นการลุยแบบนี้ครับอย่างเช่นลุยน้ำที่มีตลิ่งค่อนข้างจะชันเนี่ยนะ ตรงมุมไต่มุมจากเนี่ยสำคัญรวมไปถึงกับกล้องมองภาพ ใต้ท้องรถสำคัญมากๆก็ถือว่าเป็นตัวช่วยการขับขี่ได้เป็นอย่างดีสำหรับ ระบบต่างๆที่ GWM POER SAHAR ติดตั้งมาในรถในครั้งนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ POER SAHAR ตัวดีเซลครับ วันนี้ครับ GWM นั้นได้ทำการ ติดตั้งขุมพลังดีเซลนะฮะที่เคยใช้กับแท้ง 300 ที่เคยใช้กับแท้ง 500 ลงมาอยู่ในโมเดลกระบะเป็นที่เรียบร้อย ก่อนหน้านี้ POER SAHAR ครับใช้ขุมพลังในส่วนของไฮบริดที่เป็น HEV นะแต่ทีนี้พอมาเป็นในส่วนของรูปแบบดีเซลครับมีการปรับปรุงใหม่เพิ่มเติมเยอะแยะนอกจากตัวของขุมพลังดีเซลที่ทำงานได้เงียบนะฮะแล้วก็ทำงานได้ เรียบร้อยมากๆเราเคยสัมผัสมาแล้วในแท้ง 300 ในแท้ง 500 ทีนี้ครับพอมาอยู่ในสมรรถนะที่เป็นขุมพลังของ segment ในกระบะนะฮะ ตัวของช่วงล่างด้านหน้า double wishbone ส่วนข้างหลังแหนบนะครับแหนบตรงนี้ยังใช้ตับแหนบเท่าเดิมกับของ HEV แต่ปรับในส่วนของเหล็ก ให้มันมีการซับแรงสั่นสะเทือนได้มากยิ่งขึ้นตัวของระบบช่วงล่างที่เป็น double wishbone ข้างหน้านะครับมีการปรับค่า K สปริงใหม่ระบบช่วงล่างใช้ได้เลยแต่น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงขับอาจจะหนักไปนิดนึงนะตัวของเกียร์9 speed ครับตัวนี้เนี่ยทำงานได้ราบลื่นแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของประหยัดเชื้อเพลิงขับเคลื่อน2ล้ออยู่ประมาณ14 กิโลเมตรต่อลิตรในขณะที่ 4 wheel drive นะครับหรือคันนี้ที่เรานำมาทดสอบ ลดหลั่นลงมา1 กิโลเมตรต่อลิตรอยู่ที่13 กิโลเมตรต่อลิตรครับตัวระบบต่างๆที่อยู่ในคันนี้ ปรับเปลี่ยนระบบขับเคลื่อนนะครับใช้ในรูปแบบของมือหมุน 2 high นะครับ 4 high 4 low ปรับได้มีอาวุธลับมาให้แต่ ในส่วนของแท้ง 500 นะฮะเขาจะมีทั้ง diff หน้าแล้วก็ diff หลังเจ้าเนี่ยจะมี diff หลังอย่างเดียวที่เป็นอาวุธลับนะครับ ตัวที่เด็ดอีกหนึ่งตัวเบาะนั่งแถว2นะครับเขาสามารถปรับพนักพิงเพิ่มได้33 องศา ตรงเนี้ยกินขาดใน segment เพราะว่า ตัวมิติของตัวรถที่มันยาวขึ้นส่งผลให้พื้นที่ของแถว2เนี่ยมันกว้างนั่งสบายปรับสรีระได้หลากหลายรูปแบบ ADAS มาเต็มเลยครับ26 ระบบนะครับในคันนี้ความปลอดภัยค่อนข้างจะสูงครับและในส่วนความแข็งแกร่งของโครงสร้างตัวถังคุณผู้ชมครับรถคันนี้ใช้โครงสร้างตัวถังที่มีเหล็กให้ความทนทานสูงเสริมไปอีกนะครับในเรื่องของความแข็งแรงมีเหล็กรองรับการกระแทกอยู่ที่ประตูทั้ง4บานเพราะฉะนั้นความปลอดภัยของรถคันนี้ถือว่าเป็นการยกระดับใหม่ให้กับกระบะเมืองไทยเหมือนกันนะฮะ GWM เนี่ยยัดมาเต็มเลย ในด้านของเชิงทางลุยกันบ้างครับทางลุยที่เรานำมาลุยในครั้งนี้เนี่ยหลุมบ่อมากมายสภาพเส้นทางนั้นถือว่าทุรกันดารพอสมควรเลยแต่อย่างนี้ในเรื่องของช่วงล่างที่เขาซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีฮะสังเกตนะจากพวงมาลัยเนี่ยผมไม่มีการสั่นสะเทือนเลยนะฮะซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีมากๆเสียงในห้องโดยสารค่อนข้างจะเงียบเลยจากเดิมทีที่เราเคยได้ยินเสียงเครื่องดีเซลดังๆลั่นๆเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ย GWM ทำตัวดีเซลตัวนี้มาเงียบจริงๆไม่ต่างกว่าสมรรถนะที่อยู่ในแท้ง300ที่อยู่ในแท้ง500เลยนะฮะ แล้วก็แน่นอนความเป็นรถกระบะความหลากหลายของสไตล์การตกแต่งวันนี้ Great Wall Motor นั้นได้ตกแต่งรถเหล่านั้นนะครับขึ้นมาเป็นโมเดลแบบพิเศษขึ้นมา ทั้งรถแคมปิ้งรถช่วยเหลือต่างๆนานาเลย ซึ่งถือว่าเป็นต้นทางในการปรับแต่ง แน่นอนว่าอนาคตเนี่ยคงจะได้เห็นตัว Great Wall ในถนนเมืองไทยพร้อมกับการปรับแต่งที่ทำให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวของตัวรถที่ผมได้เล่าที่ผมได้กล่าวถึงก็คือเป็นบทสรุปที่ได้สัมผัสมาในวันนี้ทั้งหมดนะฮะสนใจไปลองดูนะครับ GWM POER SAHAR ในส่วนของตัวดีเซลเนี่ย หลังจากเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยทุกโชว์รูมของ Great Wall Motor มีรถโชว์พร้อมทดลองขับ ไปลองกันดูก่อนครับ ชอบไม่ชอบแล้วค่อยมาว่ากันอีกที แต่สำหรับผมสิ่งที่ผมได้สรุปให้ท่านผู้ชมฟังนั่นแหละฮะคือสิ่งต่างๆที่สัมผัสได้มากกว่ากระบะที่เคยขับมาครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวที่ได้มาสัมผัสนะฮะ First Impression ครั้งแรกกับตัวของ GWM POER SAHAR Diesel เอารถไปลุยมาเคลอะเลยครับ จอดตากน้ำเอาไว้ เดี๋ยวขอน้ำล้างรถก่อน ลาตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ